ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับ วันนี้ก็อยู่กับไอเทมจี้เครื่องราง skin limited สุดเท่นะ เป็นจี้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เป็นไพ่ทาโร่หมีสปริงกับแกนหัวมุมกักขัง ผมได้อ่านความสามารถมาแล้วนะครับ ผมมองว่าความสามารถดีแต่ว่า ค่อนข้างใช้งานยากนะ อ่ะ เรามาดูความสามารถของจี้นี้ก่อนเลย จี้ที่1จี้นั้นก็คือ นี่นะครับ แกนหัวมุมกักขังความสามารถก็คือ เมื่อตกพื้นที่หัวมุม 75% เลือกพื้นที่ของฉัน หรือพื้นที่ทีมแล้วดึงโอลิมปิก4ช่องก็คือ ตกหัวมุม4ทิศอะก็มีโอกาสได้ดูดโอลิมปิก4ช่องหน้าหลัง แล้วก็หลังจากนั้นอะมันจะดึงฝ่ายตรงข้ามอะที่อยู่ใกล้อะ1ตัว1ใกล้เนี่ยคือ4ช่องนะ อยู่ในระยะ4ช่องเนี่ยก็คือจะดูดมาแล้วกลายเป็นขังกง ผมมองว่าค่อนข้างดี แต่ว่าสำหรับผมมองว่ามันคุ้มกับตัวที่แบบเน้นไปตกเขาเรียกอะไรจุดสตาร์ทอย่างลูลูเบล หรือว่าดาร์คลูลูเบลหรือว่าเอโรนี่ตำนานเอโรนี่อีโวผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวพวกนี้นะ แต่ผมก็มองว่า อะไรวะเอโรนี่หรือว่าไอตัว ลูลูเบลเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะ คือผมแนะนำว่าถ้าใครจะทำจี้นี้จริงๆ คุณควรจะมีแปนวิ่งไปยังจุดสตาร์ทนะ หรือว่าแปนที่ไปหัวมุมได้อะ ผมมองว่าถ้ามีคุ้ม แต่ว่าถ้าไม่มีผมว่าแนะนำให้ข้ามดีกว่าเพราะว่าวันที่ 16 ที่ใกล้จะถึงเนี่ย มันจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟแล้วใกล้แล้วนะ ก็เลยแบบ คิดว่าควรเก็บเพชรไว้ดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไอดีไก่สุเทพล่าสุดที่ผมเพิ่งลงไปก็ไม่ปิดนะครับสำหรับตัวใหม่ก็เสียดายมากเลยสำหรับเพชรที่เสียไป แล้วก็ Limited Edition ไพ่ทาโร่หมีสปริง มันดูแบบธรรมดาดีกว่า คือธรรมดาหรือพิเศษก็เหมือนกันนะ แต่แค่ว่าเปลี่ยนโมเดลให้สวยขึ้น เมื่อเริ่ม turn สามารถเลือกไพ่ได้1ใบนะ ไพ่อันแรกนะ เป็นไพ่เมื่อเกิด Victory นะ 95% นะกักขังฝ่ายตรงข้าม แล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางขึ้น 180% อันนี้ถือว่าดีนะ แล้วก็อีก skill นึงคือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark 55% นะ ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบนะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก นี่ให้ใช้เอฟเฟกต์เพิ่มค่าผ่านทางแพงขึ้น เอ้า ไม่มีเอฟเฟกต์ผลกระทบ โห แบบนี้ ไอ้ไพ่นี้ไม่ควรทำ ไม่ควรเลยนะ เพราะมันไม่มีเอฟเฟกต์ผลกระทบอะ เอฟเฟกต์เพิ่มค่าผ่านทางมันไม่ดีอะแล้วก็เพิ่ม แล้วก็ skill 3นี่เป็นเดินผ่านเมืองศัตรูแล้วก็ทำลายนะ แล้วก็ skill ที่แฝงมาก็คือเมื่อจบ turn มีเอฟเฟกต์สปริง ผมพูดเลยนะ ผู้เล่นใหม่ข้ามได้ข้ามครับ เพราะผมก็ น่าจะข้ามเหมือนกัน เนื่องจากที่ดูเนี่ย ดูดิ skill ก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะแล้วผมก็มองว่า อะไรวะ อันนี้เปิดกล่องฟรีให้ดูเฉยๆนะ คือเขาเรียกอะไร เหมือนแบบ อะไรอะ มันจะใกล้อัปเดตแล้วอะคือผมว่าควรเก็บเพชรรอในแบบปิดปั๊มเปิดปรับปรุงเซิร์ฟอะจะดีกว่านะ แล้วก็สิ่งที่ต้องหานะครับ ก็หาไม่ยากเลย เก็บ A บวกเนี่ย8อัน A 12 A 12 A บวก8ก็ได้แล้วนะ แล้วก็เนี่ยทุกๆได้ A บวก1อันก็แลกอันนี้ก็ถามว่าอะไรดีหรอ ก็โดนพิทักษ์ victory อ่ะถ้าได้ก็คือคุ้มอ่ะถ้าไม่ได้ก็เกลือครับ ก็คือแนะนำว่าให้ข้ามนะ ถ้าใครจะทำจริงๆเนี่ย ผมแนะนำว่า ไม่ใช่ว่าจี้มันไม่ดีนะ แต่ว่าคือจี้เนี้ยน่าสนใจแกนหัวมุมกักขัง แต่ผมมองว่าเพชรผมแค่3,700ผมไม่น่าจะปิด แล้วก็เนื่องจากแบบอยากเก็บเพชรไว้ใน ช่วงตอนปิดปรับปรุงเซิร์ฟอะเนาะว่าอะไรจะเข้ามาเนี่ย แล้วก็มีอันนี้นะ ถ้าเปลี่ยนเป็น limited ต้องเติม35บาทเพื่อแลกไอ้ก้อนหินลึกลับเนี่ย เป็นก้อนหินอันนี้ เนี่ย35บาทเนี่ย skin limited edition ก็ถ้าใครจะทำจริงๆก็ผมแนะนำ ถ้าทำจริงๆนะ ผมแนะนำเป็นจี้แกนหัวมุมนะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเพชรเนี่ยก็ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ แล้วก็รอเก็บเพชรในเว้นที่ดีกว่านี้นะ เว้นนี้ผมก็ ขอข้ามแล้วกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย